สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2025 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index 53 จากเมื่อวานนี้ 60 คลิปนี้จะมาตอบ 2 คำถามสั้นๆ คำถามที่เมื่อวานนี้เราพูดถึง Jackson Hole Meeting ผลปรากฏเพื่อนสมาชิกถามว่าสรุป Fed จะลดดอกวันไหนจริงๆอ่ะวันไหน นะ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมบอกว่า indicator ที่เราต้องจับตาก็คือ ถ้า Fed จะลดดอกเนี่ยสถาบันการเงินจะช้อนก่อน นะจะเข้ามาช้อนแล้วก็เทใส่หน้าพวกเราช่วงหลัง Fed ลดดอกช่วงปลาย QE นะครับ เพื่อนสมาชิกถามว่าแล้วทำไม BlackRock ถึงเท นะ มาพูดถึงคำถามแรกก่อนคำถามที่ว่า เมื่อไหร่ Fed จะลดดอก FOMC ครั้งต่อไปเนี่ยเพื่อน 16 และ 17 กันยายน Fed อาจจะตัดสินใจวันนั้นเลยก็ได้วันที่ 17 กันยายนเลยก็ได้นะตอนนี้ 82% คาดว่า Fed จะลดดอก FOMC กันยายน ส่วน 17 ไปปลาย 18% เนี่ยคาดว่าจะคงดอกเบี้ยไว้ ที่ 4.25 ถึง 4.5% นะครับ 17 ถึง 18% เป็นตัวเลขที่เยอะ นะและเยอะเพราะอะไร ตลาดเนี่ยยังไม่ confirm 100% นะครับยังไม่ confirm ว่า Fed จะลดดอกจริงๆหรืออาจจะลดดอกครั้งเดียวในปีนี้ก็ได้ ถ้ามันเกิด ธรณีพิโรธในส่วนของนักลงทุน ว่าตลาดแรงงานมันกลับมาแข็งแกร่ง และตัวเลขเงินเฟ้อเป็นขาขึ้นเนี่ย Fed อาจจะยังไม่กล้าลดดอก Fed อาจจะยังเป็นห่วง นะการลดดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อนมันค่อนข้างการันตีว่าเงินเฟ้อจะกลับมา ดอกเบี้ยยกตัวอย่างสมมุตินะครับดอกเบี้ยลดตอนนี้ อยู่ที่มัน 5-13% สำหรับ คนที่เครดิตดีนะคนที่เครดิตไม่ดีเนี่ยสูงกว่านั้น แต่ 5-13% เนี่ย มันทำให้ dealer ต่างๆลดขายไม่ได้คนรอลดดอกเบี้ยก่อนหรือไม่มีตังค์ ตอนที่ผมอยู่อเมริกาเนี่ย ดอกเบี้ยรถคันล่าสุด ผมจ่าย 1.99% นะตอนนั้น รถไม่มีให้ซื้อ รถสมมุติ 50,000 เหรียญเนี่ย เขาขาย 55,000 ก็ต้องซื้อเขาขาย 60,000 ก็มีคนจองเพราะอะไร กู้ถูก demand สูง supply น้อย นะ นี่แค่อุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมอื่นๆเวลาดอกเบี้ยถูกเนี่ยทุกอย่างมันแพงขึ้นเงินมันเฟ้อขึ้น การที่ Fed ลดดอกเร็วไปเนี่ยแล้วมาเจอสมมติภาษีลุงทรัมป์ด้วยเนี่ย มันอาจจะทำให้ Fed ทิ้งตำนานที่โลกไม่มีวันลืม คุณเป็นคนที่ทำให้ เงินเฟ้อ ทะลุฟ้าหลังจากที่คุณออก นะตอนนี้ลุงเจริญอาจจะโดนด่าก็จริงนั้นเพื่อน แต่ การจะยกยอใครบางคนเนี่ยมันอาจจะใช้เวลา 5-10 ปีนะ10 ปีหลังจากนี้ ตลาดอาจจะย้อนกลับมาว่าเฮ้ยลุงเจริญทำถูกหรือลุงเจริญทำผิด นะครับ ทีนี้มาพูดถึง ในส่วน indicator ก่อนที่ผมพูดไปว่า ถ้า Fed จะลดดอกเนี่ยมันจะมีหลาย indicator ยกตัวอย่างสถาบันการเงินจะขยับก่อน นะ indicator ง่ายๆเลยอย่างแรกเลย ดอกเบี้ยบัตรเครดิตดอกเบี้ยกู้บ้านกู้รถเขาลดก่อน Fed ลดดอกถ้าเขาชัวร์ว่า Fed จะลดดอก นะ Treasury 2 ปี 10 ปีขยับก่อน นะ การผลิตยกตัวอย่างการผลิตรถยนต์เนี่ย จากเดิมเดือนละ 50,000 คัน ผลิตเป็น 60,000 คันเพราะรู้ว่า Fed จะลดดอก เขาต้องเพิ่มรายผลิต ยังไงก็ขายได้ นะ และเช่นกันสถาบันการเงินจะซื้อนะเข้ามาช้อนซื้อแล้วก็ตอนหลังเทใส่เราหลัง ปลาย QE ปลายลดดอก นะครับเพื่อนสมาชิกถามว่าแล้วทำไม BlackRock ถึงเท นะ เวลาเราเห็นหัวข้อข่าวที่บอกว่า BlackRock มี outflow มีการเทเนี่ยเพื่อน เราต้อง มองว่า 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เป็นของรายย่อยเพราะ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นของรายย่อยจริงๆนะครับ สถาบันการเงินอยู่แค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่รายย่อยแห่กันเทเนี่ย BlackRock ก็ต้องขาย Bitcoin เอาเงินมาให้รายย่อยเป็นเรื่องปกติ ส่วน BlackRock เนี่ย ตัวเขาไม่ได้ถือ Bitcoin ถือ Bitcoin ไว้น้อยมากนะ BlackRock มี Bitcoin ในส่วนของ Seed Fund นะ Seed Fund ก็คือ ตอนที่ BlackRock จัดตั้งกองทุน Bitcoin ETF เนี่ยเขาต้องมีเงินส่วนหนึ่งไปซื้อ Bitcoin มา และพอมันติดตลาด ลูกค้าเอาเงินมาเขาก็ค่อยไปซื้อ Bitcoin แต่ตอนแรกเนี่ยเหมือนผมจะตั้งกองทุนทองคำ ETF เนี่ยผมต้องมีเงินไปซื้อทองก่อน ซื้อทองมาให้กระดาษกับคนที่มาซื้อในกระดาษมันเขียนว่า หนุนด้วยทองคำจริงๆเซ็นโดย SEC ตรงเนี้ยเป็นแค่ Seed Fund ที่แบบน้อยมากๆ BlackRock ไม่ได้ขาย นะครับคนที่ขายคือส่วนใหญ่เป็นรายย่อย นะล่าสุดมีข่าวว่า BlackRock เท Bitcoin เท ETH เนี่ยส่วนใหญ่รายย่อย รายใหญ่พวกกองทุนเกษียณพวก บริษัทห้างร้านเนี่ยถ้าเขาจะขายเขาจะต้องรายงานกับกลต.สหรัฐอเมริกาทุกไตรมาสตรงเนี้ยเราดูได้จากรายงานประจำไตรมาสเว้นแต่ว่ามันเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จริงๆแล้วมันเป็นข่าวมาจริงๆว่าเฮ้ยเขาเท Bitcoin ETF ตรงเนี้ยมันถึงเป็นการเทจริงๆแต่ส่วนใหญ่ เป็นของ retail นะครับ ตรงนี้เราต้องแยกให้ออกนะตรงนี้ผมเคยอธิบายหลายรอบแล้ว แล้วก็ตอน สมัยที่ BlackRock ได้อนุมัติใหม่ๆที่เขายังไม่ทำเนี่ย มันมีการดีเบตในประเทศไทยว่าBlackRock ไม่ทำกองทุนหรอกตอนนี้เขารอให้ Bitcoin ถูกก่อน จริงๆแล้วไม่ใช่ BlackRock ไม่สนเลย Bitcoin เท่าไหร่ก็ตามยิ่งสูงยิ่งค่าคอมมิชชั่นสูง เขาไม่ได้สน นะ BlackRock ไม่ได้ถือ Bitcoin แบบเก็งกำไรนะครับ อย่าลืมนะครับ BlackRock จะถือ Bitcoin เนี่ยผู้ถือหุ้นต้องยอม และผู้ถือหุ้น BlackRock ส่วนใหญ่รุ่น คุณทวดแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมแน่เขาไม่โหวตแน่นอน นะ BlackRock ไม่สนสนอย่างเดียวค่า fee นะครับ ก็หวังว่าตอบคำถามได้เคลียร์ใครที่มีอะไรเสริมก็คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าถ้าแกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปนี้จะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้ Fed ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไป ถ้าอยากรู้จริงๆ ต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบ อย่าใจร้อนให้ไว อนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวย ใครจะจน ใครจะหลุด ใครจะไป เรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเอลกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียว